ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่
อะไรมา
ให้มาแล้ว
อันนี้คือของเล่นครับ
พี่นาวีมาดู มาดูกล่องเซอร์ไพรส์
มันมันคือของ
นายเอามาให้ครับ
ครับ
เล่นครับ
เอาแปะตัวมือแปะแปะ
มันคือของเล่น
เฮ้ยมันคืออะไร
เราไม่รู้นะมันคือของเล่นเราไม่รู้
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยกล่องเซอร์ไพรส์เหรอ
ก็
ขอบคุณครับนายยัง
ขอบคุณครับนะไอ้ไม่ขอลองใช้ดู
อุ้ยนาย นายอ้าวเอานั่งลงแกะ นั่งลงแกะขอลอง
ไหนต้องรีบกลับไปทำงานนะลูก
ไม่ขอ
นายซื้อมาให้ครับ
เฮ้ยมีลูกกระสุนด้วยเขาแถมดูลูกกระสุนด้วย
เอาเอานี่ก็จะเป็นรองเท้า
โอ้
เอาเอา
นี่
ยังเป็นรองเท้าเอาเอาเขาซื้อให้
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยให้พ่อมาทำให้เด้อ
โอ้โห มันต้องตัดออก โอ้เอาออกได้แล้วใช่ไหม อันนี้มันมันมีล็อกทางนี้เราต้องใช้เชือก เออ เราต้องใช้กรรไกรตัดออก
เอาอันนี้ออก
อ้าว
นี่ชอบ
สนใจข่อยเลย
นี่ชอบมา
ข่อยอยากอาบน้ำอ้าว
ก
เฮ้ย ไม่ได้
เอาเอา
มัน
ไปไปทำงาน
เดี๋ยวนะ
ไหลข้างเลยใช่ไหมนี่
อันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ
เลยขอใส่ดูสิเอ้าใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันเล่นยังไง
มันใส่ไม่ได้
อย่าเพิ่ง ก็เดี๋ยวสิครับ เรามาดูกันก่อนว่ามันเล่นยังไง อันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการบรรจุกระสุนไว้ตรงนี้
ทำไมร้อนอ่ะ
อ่า บรรจุกระสุนแล้ว พี่นวีกด กดปุ่มครับ กดได้ไหมว้าวมาแล้วครับ มาแล้วครับ ทีนี้นะครับ เราจะมากระชากตรงนี้ อ่า พี่นวีจับไว้ครับ จับไว้ครับ กระชากตรงนี้ครับ จับไว้แน่นๆครับ อ่า โอเค กระชากเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห กระสุน กระสุนมาแล้วครับ อ้าว พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ยิง โอ้โห นี่คือที่เรายิงไว้แล้วนะครับ เราต้องกระชากอีกครับ กระชากตรงนี้ อ่า ช่วยกัน โอเค เนี่ย
พร้อมแล้ว
เด็กๆเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนตากันได้
มันอันตรายนะครับเพื่อนๆนะครับ
อันนี้บรรจุกระสุนแล้วครับ บรรจุกระสุนแล้วครับ โอ้โห พร้อมยิงครับ อ่า พร้อมยิงครับ ไหน พร้อมยิงยังไงครับ โอ้โห กระชากก่อนครับ อ่า มาครับ ยิง โอ้โห
แรง
แรงมากแรงมาก
มาก
อ่าเอาครับ พร้อมยิง โอ้โห แรงมาก นี่นะครับ นี่คือลูกกระสุนที่เรายิงไว้ เยอะเลย นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงให้หมด อ้าว ยิง โอ้โห หมดแล้วครับ ลาไปกับปืน
ยังไม่หมดเหลือนี่
ปืนโล่ครับ ปืนโล่ครับ
นี่
อ้าว นี่นะครับ ลูกกระสุนก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆ
เราขอใส่ดิ
กระสุนของโล่ โอเค ดอกสุดท้ายครับ กระชากไว้แล้วครับ พร้อมครับ ยิง โอ้โห ปืน นี่ก็คือปืนโล่ครับ ปืนโล่
อุ๊ยมันตกมา
สามารถ
ล่ะลูกกระสุน ดึงออกมาเลย
ได้ กดปุ่มนี้
ดึงออกมาจะได้เล่นอีก จะได้
โอ้โห เท่มาก เท่มาก โอเคครับ ไปแล
ดึง้ออกมา
ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย